อันนี้ File Assembly มี Folder สร้างเองเยอะมากเกิดจากอะไรFile Assembly มีการสร้าง Folder ขึ้นมาเอง นะครับน่าจะไปโดนอะไรบางอย่างเข้าไปนั่นแหละเนาะพี่โชคลองสาธิตให้เพื่อนดูนิดนึงครับว่ามันคืออะไร
โดนอะไรบางอย่าง ที่
<laughs>
ครับ จริงๆแล้วไอ้โฟลเดอร์ที่ว่าผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ mesh หรือเปล่าครับ เพราะว่าในคำสั่ง
ก็
mesh มันจะมีการสร้างโฟลเดอร์นะครับ ก็คือ
ครับลอง
ใน option ด้านล่างของคำสั่ง mesh มันจะมีให้ add to new folder เวลา mesh ปุ๊บมันจะสร้างโฟลเดอร์ให้ตลอดเวลานะฮะลองทดสอบดูนะครับ
ครับผม
สมมุติผมเลือกนี้กับนี่ นะครับ แล้วยืนยันคำสั่ง นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ด้านล่างเนี่ยครับ เป็นโฟลเดอร์ขึ้นมา
อ๋อนะครับ
แบบนี้ ในส่วนของคำสั่ง mesh นะครับ
เอาไว้กันหลงอย่างนี้มั้งนะครับเวลาเรา mate เพราะฉะนั้นเราสร้างไปเรื่อยๆมันก็จะสร้างมาเรื่อยๆแบบนี้
น่าจะ ใช่ครับใช่เวลาจัด ระเบียบ นะฮะ ใช่ครับ แต่ว่าถ้าใช้ Smart Mesh นะฮะหรือว่าใช้ shortcut เข้ามาช่วย ไม่ต้องเข้ามาคำสั่ง mesh มันก็ไม่สร้างโฟลเดอร์ให้นะครับ เหมือนผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ
ครับผมเพราะว่ามันไม่มี option ให้ติ๊กอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือน ใช่ใช่ครับใช่เหมือนผมกดปุ่ม Control อย่างเงี้ยแล้วก็เลือกผิวนี้ แล้วก็เลือกผิวที่ต้องการอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลือก
อืม
mesh ปุ๊บ เลื่อนมาดูด้านล่างนะครับ mesh มันจะสร้างขึ้นมาแบบปกติ นะครับ
อืม
อันนี้ก็คือต้องเข้าคำสั่ง
แต่ถ้าใช้
mesh
dialog ถ้าใช้ dialog box ของเขามันก็จะขึ้นถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่
อืม โอเคครับ
โฟลเดอร์ก็ delete ออกได้
ก็ พี่โชคลองกดอีกทีนึงครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ดูแล้วมันจะได้รู้ว่าเอาออกตรงไหน ก็คือ mate ไปก่อน
ครับผมโอเค
แล้วก็เอา option นั้นออก
ครับผม ใช่ เลือกคำสั่ง mesh นะครับ
อืม ข้างล่างสุดเลย
ติ๊กไอ้ตัวนี้ไว้ครับใน option เนี่ย add to new folder เอาออก
เอาออก เอาออก มันก็จะไม่สร้างแล้วก็ mate ตามปกติไป
ปุ๊บ มันก็ไม่สร้างแล้วก็ mesh ได้ปกติครับ
ครับ โอเคนะครับก็ ไม่มั่นใจว่าใช่อันนี้หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวลองรบกวนส่งรูปส่งอะไรมาอีกรอบนึงก็ได้ครับสำหรับคำถามของผมไม่แน่ใจว่าเขาจะดูเราอยู่หรือเปล่าด้วยนะอันนี้ ใครที่เป็นเจ้าของคำถามนี้ถ้าเกิดใช่ไม่ใช่ยังไงบอกนิดนึงนะเพราะมันผมไม่ชัวร์ว่ามันมีโฟลเดอร์อะไรอีกหรือเปล่า
ครับ
อ่ะโอเค